สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่อง TPTister นะครับ และวันนี้เราก็มาอยู่กันใน Roblox Map Jujutsu Shenanigans
Jujutsu Shenanigans.
jujutsu shenanigans.
เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ วันนี้เราจะมารีวิวตัวละคร Sukuna หรือว่ายูจินั่นเอง โอเค อย่าเสียเวลากันเลย ไปดูกันเลยดีกว่า ตัวละครยูจิในเกมนี้นั้นจะเป็นตัวละครสายเทคนิค ซึ่งมี skill combo ที่สามารถต่อได้เรื่อยๆ และมีมากมายหลาย combo โดยผู้เล่นสามารถเลือกได้เลยว่าจะใช้ skill ไหนก่อนหรือหลังในการต่อ combo เพราะว่าทุก skill นั้นสามารถต่อ combo ได้เกือบทุก skill มากันกับ skill แรกนั่นก็คือ Curse Strike จะเป็นการพุ่งเข้าหาศัตรูและรัวหมัดเข้าใส่ศัตรู เป็น skill ที่เหมาะกับการเปิด combo มากเพราะว่าจะทำให้ศัตรูนั้นไม่กระเด็นและสามารถต่อ combo ได้ และเมื่อกระโดดและใช้ skill นี้จะเป็นการกระโดดถีบศัตรูจากระยะไกลและไม่สามารถบล็อกได้ และมากันใน skill ที่ 2 Crushing Blow จะเป็นการจับศัตรูทุ่มลงกับพื้น สามารถจับศัตรูที่นอนล้มอยู่กับพื้นได้ และ skill นี้สามารถบล็อกได้ เมื่อกระโดดและกด skill นี้จะเป็นการพุ่งเข้าไปหาศัตรูและจับทุ่มลงกับพื้น ซึ่งระยะการพุ่งนั้นค่อนข้างไกลเลยทีเดียว skill ที่ 3 Divergent Fist จะเป็นการปล่อยหมัดพลังคุณไสยอัดเข้าไปใส่ศัตรูทำให้ศัตรูนั้นกระเด็น และ skill นี้สามารถกดใช้ซ้ำอีกครั้งเพื่อให้กลายเป็น Black Flash โดยการกดใช้อีกครั้งนั้นต้องกดให้ถูกจังหวะ โดยเราจะกดตอนที่ตัวของเรานั้นเรืองแสงสีขาวออกมา skill ที่ 4 Banji Kick เป็น skill counter ที่สามารถเคาน์เตอร์ได้เกือบทุก skill และการโจมตี โดย skill ที่ไม่สามารถเคาน์เตอร์ได้นั้น จะมี skill ช่วง ulti ของโกโจกับ skill กระต่ายของเมกุมิ และต่อมาเป็น skill พิเศษของตัวละครยูจิ โดยการกดปุ่มตัว R จะเป็นการหยุดใช้ skill ที่เรากำลังใช้อยู่ โดยใช้ได้กับ skill 1 2 3 และ 3 ใช่มีแค่ 3 ซึ่งเป็นการหลอกศัตรูว่าเราจะใช้ skill นี้แต่จริงๆเราไม่ใช้และเราจะไม่เสีย cooldown skill ต่อมาจะเป็น skill Awakening โดยการที่ให้ Sukuna มาคุมร่างเรานะครับ ใน skill ที่ 1 นั้นคือ Dismantle หรือเป็นการเฉือน เป็นการปล่อยคมดาบใส่ศัตรู สามารถใช้ต่อ combo ได้ เพราะว่าจะไม่ทำให้ศัตรูนั้นกระเด็น ใน skill ที่ 2 จะเป็น skill Open หรือ Fuga ตามแอนิเมะจะเป็นการยิงคันศรไฟใส่ศัตรูและทำให้เกิดแรงระเบิดมหาศาล แต่เวลาเล่นก็ระวังตัวละครยูจิหน่อยแล้วกันนะ เพราะว่าสามารถใช้ skill counter ได้นะ skill ที่ 3 Rush จะเป็นการพุ่งเข้าใส่ศัตรูอย่างรุนแรงให้ลอยขึ้นไปบนอากาศก่อนที่จะกระโดดตามขึ้นไปและทุ่มลงมาสู่พื้นดิน ซึ่ง skill นี้ไม่สามารถบล็อกได้ skill พิเศษตัว R จะเป็นการจับศัตรูและเฉือนในระยะใกล้ ซึ่งจะทำ damage รุนแรงและไม่สามารถบล็อกได้ ใน skill ที่ 4 จะเป็น skill กางอาณาเขต Malevolent Shine หรือที่รู้จักกันในชื่อภาษาไทย คืออาสมซ่อนมารผู้เล่นทุกคนที่อยู่ในอาณาเขตของเรานั้น จะถูกคมมีดเชือดเฉือนจากทั่วทุกสารทิศถึงแม้จะป้องกันได้แต่ก็ยังมี damage นิดหน่อย และยิ่งถ้าเราสามารถใช้คู่กับ skill อื่นที่เรายังมีอยู่นั้น จะทำให้เราสามารถกำจัดศัตรูได้อย่างง่ายดายเพราะ skill ส่วนใหญ่ในช่วง Awakening ของเรานั้นจะไม่สามารถป้องกันได้ และสุดท้ายจะเป็นสกิลลับของ Sukuna ที่มีน้อยคนจะรู้ว่ามีสกิลนี้อยู่ ซึ่งก็คือสกิล World Cutting Slash หรือผ่าโลกา โดยวิธีการใช้ก็คือกดสกิล 1 3 2 และก็ R ตามลำดับ โดยสกิลนี้เป็นสกิลที่มี damage สูงมาก ใช้ทีนี่หายไปครึ่งหลอดกันเลยทีเดียว และยังสามารถทำลายโดเมนของศัตรูได้อีกด้วย ยกเว้นอาณาเขตของคาคารินะ อันนี้ไม่มีใครทำลายได้ และต่อมาจะเป็นท่า execute ของแต่ละสกิล ต้องบอกไว้ก่อนว่าแบบเนี้ยมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือเมื่อเราใช้สกิลตอนที่ศัตรูเลือดเหลือน้อยมากๆ จนถึงแบบใช้ทีเดียวตายเนี่ยก็จะมีท่าพิเศษออกมาอย่างเท่ๆ มันทำให้ปลุกความเบียวของใครหลายคนกันเลยทีเดียวนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคนที่ดูแล้วจะสามารถเล่นแบบนี้ได้อย่างมีความสนุกสนาน และสู้กับคนอื่นได้ ถ้าชอบแนวคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยล่ะ จะได้เป็นแนวทางในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ถ้าพลาดหรือว่าลืมอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และฝากกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละบ๊ายบายจุ๊บๆ